มาชมการตีน้ำเรียกปลากันนะครับ นี่ ใกล้จะกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวชมกันยาวๆเลยนะครับ จุดนี้ บอกไว้ก่อนใจเย็นๆเด้อ ปลามันอยู่ในน้ำ มาลุ้นกันครับ ปลาจะดึงบ่ สังเกตทุ่นให้ดีๆเด้อ ยกล้อหน่อยครับ สังเกตทุ่นเด้อ เอา จมแล้ว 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 เห็นไหม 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 เรียบร้อย นี่ อุ้ย ยังวะ เดี๋ยว เอาไม้แก้มือครับ ชมกันยาวๆเลย นี่แหละอุปสรรค ไม่พลาดแน่นอน มาลุ้นนำกันครับ นี่ สังเกตทุ่น โอ้ ดึงจนจมเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับเมื่อกี้นะ นั่นน่ะ จมอีกแล้ว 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 เอาตอนไหนดี เอายัง เอายัง เดี๋ยวยกล้อใหม่ครับ เอา ใจเย็นนะครับเด้อ รอชมปลาตัวแรก ยกล้อใหม่ เอา นั่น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  เริ่มดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึงแล้ว มีอาการแล้ว จะเอาตอนไหน นั่นนั่นนั่น สังเกตให้ดีนะครับ จม จมเรียบแล้ว อุ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง อุ้ย ดึงลงอย่างไวเลยครับ อุ้ย นี่แหละครับ อุปสรรค เอานำบ่ทันเลย มันไม่มีระยะวัดนะครับ ใจเย็น ใจเย็น ชมกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ชมยาวๆครับ ปลายังมี นี่ มาดูผลงานเราครับนี่ เห็นไหม ใจเย็นๆ ชมกันไปเพลินๆนะครับ จะเอาตัวให้ได้ ลุ้นซอยกันครับพี่น้อง เรือก็ไล่เข้าไกลไปเรื่อยนี่ ระยะวัดมันไม่มีครับ ต้นไม้มันไอ้นี่นะ ตากล้องก็ได้ยื่นแขนออกไป สังเกตให้ดีเด้อ น้ำกระตุ้นมันใหม่ครับ ใส่ของเอียงอีกแล้วบาด โอ้ย อ่ะหลุดละหลุดละ โอ้อุปสรรคหลายขนาดพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้ปลาใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวนี่ ระยะนี้น่าจะได้ อ่ะลุ้นกันไหมครับ เอาตัวให้ได้เลย นี่ สังเกตทุ่นให้ดีเด้อ อ้าว เหยื่อไปกินละ ดูต่อครับดูต่อ โอ้เหนียวคักเว้ยล่มก็ล่มมือนี่ มา สังเกตทุ่นเด้อ ยินเสียงลมบ่พี่น้องโอ้คักคักคักโคตร โคตรลม ขยับเข้ามาข้างในนะครับ เอา โอ้โหดึงไว้ดิจนบูดเลย บ่ทันเลย แน่นอนคักปลาตัวเมื่อกี้ เอาใหม่ครับ ไว้คักเว้ย ยังละคือเงียบละ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ตีน้ำกระตุ้นมันครับ ไม่กระตุ้นไม่มานะครับปลาชนิดนี้ เอา มาบอมาบอลุ่นเบิง โอ้ อิ่มเหยื่อละบ่ อิ่มละบ่ มาก็มาได้ เอา มาข่อยหนีปลาเจ้าได้นี่ ดึงเด้อ คันสิดึงเด้อ นี่หยัง เอา ปลาใหญ่บ่เข้ามา โอ้ย เรียบร้อย พอ